สวัสดีนะครับ ผมนิกจันทพันธ์นะครับ ทัพธนวรงค์วันนี้มีโอกาสมานั่งคุยอีกนิดหนึ่ง เพราะมีนัยยะสำคัญคือ เมื่อวานเองเนี่ยมีโอกาสได้ไปเข้าเป็นวิทยากร ฝึกอบรมกับผู้ประกอบการที่สนใจเอาสินค้าจากอัมพวาที่มีชื่อเสียงหลายๆอย่างเองเนี่ยอยากจะเอานำสินค้าเหล่านั้นเนี่ยไปขายในตลาดกัมพูชา ซึ่งมีอัตลักษณ์เอกลักษณ์สูงสุด มีคำถามถามถามหนึ่งในห้อง เผอิญเราคุยกันเรื่องของการอัดวิดีโอและไลฟ์สดว่าที่นู่นเองเนี่ย จำเป็นไหม จำเป็นต้องทำไหม ผมให้แง่คิดในห้องนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์แล้วก็มาอัดคลิปวิดีโอเพื่อจะให้ทุกๆท่านเนี่ย ทบทวนและเกิดประโยชน์ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยผมเตรียมสไลด์ไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองดูกัน คำถามที่ทุกๆท่านถามว่า ทำไมเราต้องไลฟ์สดทำไมเราต้องกลับคลิปวิดีโอ เรื่องนี้นัยยะสำคัญคือท่านต้องตอบโจทย์สามข้อ ในใจท่านให้ได้ก่อนว่าหนึ่ง เราจะทำเรื่องพวกนี้ทำไปทำไม ทำเพื่อที่จะแชร์ให้เพื่อนเราเห็นหรือเปล่าหรือทำเพื่อจะสนับสนุนการทำธุรกิจของท่าน สร้างความเชื่อมั่นให้กับผลิตภัณฑ์ของท่านสองสิ่งที่ท่านจะทำเองเนี่ยมันมีประโยชน์กับใครคำว่าใครเองนั่นหมายถึงว่าลูกค้าหรือเปล่าตัวแทน หรือศูนย์กระจายสินค้าที่อยู่ที่นู่นหรือมีประโยชน์กับตัวท่าน สุดท้ายเองข้อสามเองเนี่ยการเริ่มต้นเนี่ยไอ้คำว่าเริ่มต้นเนี่ยมันยากเสมอแต่ทุกๆครั้งเองเราจะเริ่มต้นด้วยวิธียังไงเพราะฉะนั้นนัยยะสำคัญผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับ ตัวคลิปวิดีโอที่ผมถ่ายทอดรวมทั้งตัวไลฟ์สดเนี่ยจริงๆหนึ่งในกิจกรรมของ E ทู ซี Mall ที่เราทำอีเวนต์อยู่เนี่ยนอกจากเราจะทำเพจที่เป็นเพจ Facebook ภาษากัมพูชา ให้ผู้ประกอบการทุกๆท่านในการยิงโฆษณาเพราะอะไรครับ แต่อย่าลืมนะครับที่กัมพูชาเองเขาใช้ Facebook เนี่ยถ้าเป็น Account ของ Facebook น่าจะอยู่ประมาณสักสิบสี่ล้าน สิบล้านถึงสิบสี่ล้านการไลฟ์สดเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่ช่องว่างที่เราเห็นเนี่ยเรากำลังจะทำก็คือว่าตัว E ทู ซี เองเนี่ยจริงๆเป็นแค่แพลตฟอร์มเพื่อต้องการให้เป็นตัวเชื่อมเอาสินค้าจากผู้ประกอบการไทยที่เขาสนใจเขาอยากจะเขาอยากจะบริโภครวมทั้งเอาของของท่านแต่ละคนเองเอาไปขายเนี่ยเอาไปขายที่นู่นอย่างมั่นใจโดยที่มีเครื่องมือในการที่ สร้างความเชื่อมั่นว่าซื้อแล้วได้ซื้อแล้วสามารถที่จะรับสินค้าทุกๆการจ่ายเงินเองสามารถที่จะรับสินค้าได้ระบบเหล่านี้เราถึงกล้าการันตีให้กับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นลูกค้าเองเนี่ยเชื่อมั่นได้ทันทีว่าทุกๆครั้งที่ลูกค้าสั่งซื้อแล้วเนี่ย รับประกันว่าท่านต้องได้สินค้านั้นเหมือนกันครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้ขายเองเนี่ยท่านก็ต้องได้รับสินท่านก็ต้องได้รับค่าตอบแทนโดยการที่ลูกค้าจะต้องจ่ายตังค์เราเป็นเครื่องมือ กลงกลางเป็นทูทูหนึ่งที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกที่ทำให้ทั้งลูกค้าและก็ผู้ประกอบการเองเนี่ยมีโอกาสมีช่องทางเพราะเขาต้องการสินค้าของไทยมากเลยครับ เพราะฉะนั้นผมกำลังสรุปอย่างนี้ครับ ทำไมเราต้องทำคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สด ต้องบอกอย่างนี้นะครับตัวคลิปวิดีโอที่ท่านสร้างแต่ละคลิปเองหรือการไลฟ์สดแต่ละครั้งเองเนี่ย นัยยะสำคัญเราไม่ได้ต้องการให้ผู้มาดูไลฟ์สดเรา ในช่วงตอนไลฟ์เนี่ยเราเยอะๆแต่สำคัญคือคลิปนั้นเนี่ยมันจะเป็นหลักฐาน มันจะเป็นข้อมูลที่ทุกๆครั้งเวลาลูกค้าจะตัดสินใจสั่งซื้อแม้แต่ละครั้งเองเนี่ยเขาจะมาดูข้อมูลเหล่านั้นในห้องเรียนเนี่ยเราพยายามจะสอนว่าหนึ่งท่านต้องเตรียมรูปภาพสวยงามเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้คุณ สองนอกจากรูปภาพแล้วเนี่ยเนื้อหาเนื้อหาสาระ สรรพคุณรายละเอียดของสินค้าท่านบริการของท่านที่จะให้มีจุดเด่นยังไงจุดขายยังไงสุดท้ายสาระสำคัญอีกอันนึงที่มันดีกว่าทั้งสองอย่างคือรูปภาพแล้วก็ตัวนัยยะสำคัญของตัวเนื้อหาแล้วเนี่ยท่านอย่าลืมคือคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอที่ท่านบอกโดยเฉพาะตัวท่านเองเนี่ยออกมาไลฟ์สดแน่นอนทุกคนท่านอาจจะถามว่าอ้าวแล้วเขาจะฟังภาษาไทยรู้เรื่องเหรอ เรามีเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนกัมพูชาสามารถที่จะถ่ายทอดแล้วก็แปลภาษาไทยให้เป็นภาษากัมพูชาหรือภาษาเขมรให้ทุกๆลูกค้าเองที่สนใจสินค้าท่านเนี่ยเชื่อมั่นแล้วก็ตอกย้ำในการตัดสินใจว่าฉันตัดสินใจแล้วไม่โดนหลอกไม่ได้โดนโกงนะครับนัยยะสำคัญที่ท่านต้องทำให้ได้ก็คือข้อสองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องทำก็คือท่านจะทำไปเพื่ออะไรแน่นอนไลฟ์ที่ผมพูดถึงหรือการอัดคลิปวิดีโอที่ผมพูดถึงเนี่ยเราคงไม่ต้องมาไลฟ์ในเรื่องของการแนะนำเพื่อนคุยเล่นคุยหยอกไม่ต้องสิ่งที่สำคัญคือเราต้องการให้ท่านเนี่ยทำไปเพื่อใครท่านต้องตั้งโจทย์ตรงนี้ก่อนหนึ่งถ้าเป็นลูกค้าท่านแน่นอนท่านต้องอธิบายจุดดีจุดเด่นข้อได้เปรียบสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าเองจะสร้างความเชื่อมั่นในการตัดสินใจให้ลูกค้า ที่เขาจะสั่งซื้อท่านถ้าลูกค้าท่านกลายเป็นตัวแทนเกิดอะไรขึ้นท่านต้องไลฟ์เรื่องของความน่าเชื่อถือขององค์กรประโยชน์ผลตอบแทนวิธีการจัดส่งรายได้ที่เขาจะได้รับ สาม ท่านสามารถที่จะไลฟ์เพื่อจะต้องการไปให้ศูนย์กระจายสินค้าหรือ drop point ที่นู่นเองสร้างความเชื่อมั่นว่าท่านมีสินค้าที่จะคอยให้บริการ เพราะเขาทำหน้าที่แทนท่านไปแล้ว ทุกๆครั้งที่มีการสั่งซื้อเองเนี่ยท่านการันตีได้ทันทีว่าสินค้าของท่านจะพร้อมขาย อาจจะเสียเวลาในการจัดส่งสักสองวันสามวัน แต่สินค้าเนี่ยต้องพร้อมขาย เห็นไหมครับ สุดท้ายยากที่สุดวันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือการเริ่มต้น เราจะเริ่มต้นทำยังไง ผมมีทริคเล็กๆเนี่ยอยู่สามข้อที่ให้ทุกๆท่านเองลองปรับใช้นะครับ เผื่อเกิดประโยชน์ ข้อหนึ่ง การที่เราจะไลฟ์หรือการอัดคลิปวิดีโอเนี่ย ผมมองว่าสิ่งแรกที่ท่านจะต้องรู้ก่อนเนี่ย นอกจากตัวสินค้าแล้วเนี่ย ท่านต้องรู้ตัวตนท่าน ท่านจะใช้มุกอะไร ฉันจะใช้วิธียังไง ท่านจะทำยังไงในการเล่าสินค้าหรือเล่าผลิตภัณฑ์ สิ่งนี้เนี่ยนั่นคือท่านต้องตกผลึกในระดับหนึ่ง ไม่ว่าตัวท่านเองหรือผลิตภัณฑ์หรือวิธีการขาย หรือเป้าหมายที่ท่านจะต้องกำหนด ขายปลีกขายส่งขายกระจายไปทั่วประเทศโดยผ่านตัวแทน อันนี้เนี่ยผมตอบแทนไม่ได้ ต้องขึ้นอยู่กับท่านเป็นคนตัดสินใจ ข้อสองที่สำคัญไม่น้อยกว่าข้อหนึ่งก็คือว่าการฝึกเล่าเรื่อง ทำยังไงไม่ให้น่าเบื่อ ทำยังไงให้เกิดประโยชน์ นัยยะสำคัญของการเล่าเรื่องเนี่ย มันไม่มีอะไรมากครับ สำคัญก็คือสิ่งที่ท่านเล่าเองเนี่ย คนฟังต้องอยากฟัง และเมื่อคนฟังอยากฟังเรียบร้อยปุ๊บ มันต้องเกิดประโยชน์กับเขา เขาฟังไปเพื่ออะไร ฟังเพื่อบอกสรรพคุณ ฟังเพื่อบอกนัยยะสำคัญ ฟังเพื่อจะรับประกันสินค้าที่ท่านเราส่งจากไทยแน่นอน เขาอยู่ฝั่งเขา เราอยู่ฝั่งเรา สินค้าเนี่ยจะถูกจัดส่งจากไทยไปยังกัมพูชา โดยใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์พร้อมกับแนวธุรกิจของ E ทู C Mall แต่นัยยะสำคัญคือท่านต้องเล่าเพื่อให้เขาเห็นประโยชน์ว่าจะส่งยังไง ส่งเมื่อไร สร้างความเชื่อมั่นยังไงบ้าง ผลิตภัณฑ์ของท่านเองเนี่ย มันไปเกิดประโยชน์อะไรกับเขา ไปช่วยแก้ปัญหาอะไรกับเขา สิ่งเหล่านี้จะเป็นนัยยะในการทำคลิปวิดีโอหรือการไลฟ์สด ข้อสามสำคัญที่สุดคืออะไรไหมครับ สิ่งที่ท่านเล่า สิ่งที่ท่านอธิบายในรูปแบบของวิดีโอหรือคลิปวิดีโอหรือการไลฟ์สดก็จริงเนี่ย มันต้องไปสนับสนุนกับเป้าหมายแรกที่ท่านตั้งไว้ เป้าหมายท่านคืออะไร ท่านต้องการขยายตลาดใช่ไหม ขยายตลาดแบบไหน ขยายตลาดแบบค้าปลีก เพราะฉันต้องการเซอร์เวย์ก่อนว่าลูกค้าต้องการแบบไหน เมื่อท่านรู้ความต้องการของลูกค้าเรียบร้อยปุ๊บ ท่านจะขยายตลาดเรื่องของตัวแทนหรือเปล่า หรือท่านจะทำยังไงให้เมื่อตัวแทนสามารถที่จะหาลูกค้าให้เรียบร้อย ให้ส่งสินค้าได้เร็วขึ้น เห็นไหมครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาย้ำสรุปให้ท่านฟังอย่างนี้ว่านัยยะสำคัญของการทำไลฟ์สดเนี่ย เราไม่ได้เน้นเพื่อจำการโฟกัสขายของอย่างเดียว แน่นอน แรกๆเนี่ยท่านยังไม่มีประสบการณ์ ท่านก็จะใช้เลือกใช้อย่างที่ผมทำเนี่ยครับ ในการอัดคลิปวิดีโอจนท่านชำนาญมากขึ้น เมื่อท่านชำนาญมากขึ้นในเพจของท่านมีคนเข้ามากด follow หรือกดไลค์มากขึ้น สิ่งที่ตามมาคือท่านก็สามารถจะทำ Facebook Live เขาก็รอฟังคุณอยู่ แต่แน่นอนท่านอาจจะพูดภาษากัมพูชาไม่ได้ เรามีบริการโดยการที่มีน้องแปลภาษาเพื่อให้เขาเข้าใจ แต่น้องเองจะมาพูดแทนท่านเนี่ยผิด เพราะอะไรครับ มันไม่น่าเชื่อถือ ตัวท่านเองจะต้องรู้ผลิตภัณฑ์ของตัวเอง จุดแข็งของตัวเองมากกว่าน้อง แต่น้องเองมีหน้าที่คือเป็นคน translator หรือคนแปลภาษาให้ท่าน เห็นไหมครับ ผมกำลังจะสรุปอย่างนี้ว่านัยยะสำคัญคือเราทำไลฟ์หรือทำอัดคลิปไปเพื่ออะไร เพื่อใคร วิธีการจะทำยังไง ขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไงบ้าง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน จะเล่าอะไรให้เกิดประโยชน์ แล้วอะไรเองไปช่วยเขาไปแก้ปัญหา ยิ่งปัญหาใหญ่แล้วท่านแก้ได้ สิ่งที่ท่านเล่าเองจะมีประโยชน์มากขึ้น สุดท้ายสิ่งที่ท่านเล่าทั้งหมดเนี่ย จะต้องสนับสนุนกับเป้าหมายที่ท่านเซตหรือกำหนดไว้นะครับ ยินดีครับ เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆที่ผมเห็นประโยชน์และอยากจะมาอัดคลิปวิดีโอเพื่อเล่าให้ทุกคนฟัง ถ้ามีอะไรประโยชน์และคิดว่าคลิปแต่ละคลิปที่ผมทำเองเนี่ยสร้างสาระสำคัญที่ทำให้ท่านเองเนี่ยในการแข่งขันตลาดในไทยเนี่ยที่มีการแข่งขันสูง กลายเป็นเพิ่มโอกาสไปน่านน้ำสีฟ้าที่กัมพูชาเอง ผมนิกจันทพันธ์เองยินดีที่จะช่วยท่านโดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว แต่ต้องการให้สินค้าไทยเนี่ยไปบุกตลาดกัมพูชา เพราะเขายังต้องการสินค้าของพวกเราอีกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบออนไลน์ ออฟไลน์ และเราเองเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อจะช่วยสนับสนุนทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย วันนี้เองท่านไม่จำเป็นที่ต้องบินไป ไม่ต้องข้ามแดนไป ใช้ออนไลน์ ใช้การโฆษณา ใช้ Facebook Page ที่ท่านมีเนี่ยไปยิงโฆษณาแต่ใช้เครื่องมือของ E ทู ซี Mall เนี่ยเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างความเชื่อมั่น เป็นอาวุธประดับทำให้เพจของท่านเนี่ยปังดังรวย อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คลิปหน้ามาเจอกัน นิกจันทพันธ์ E ทู ซี Mall สวัสดีครับ